สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โชว์รูม เอ ที Honda Automobile สาขาเอกชัยบางบอนค่ะ วันนี้พบกับคันนี้ค่ะ Honda CR-V สองจุดสี่ อี เอส ค่ะ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ห้า ที่นั่ง เครื่องยนต์เบนซินค่ะ ราคา หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ มิติตัวถังของรถค่ะ ความยาว สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มิลลิเมตรค่ะ ความกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรค่ะ ความสูง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ด มิลลิเมตรค่ะ เริ่มตั้งแต่ด้านหน้ากันเลยค่ะ เราจะเจอกับตัวโลโก้ของ Honda ตรงกลางเป็นโครเมียมแบบนี้ค่ะ พร้อมกระจังหน้าดีไซน์สวยเป็นสีดำเงาแบบนี้ค่ะ ไฟหน้าค่ะ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ค่ะ พร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี แบบ Sequential ค่ะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ค่ะ ไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ แอล อี ดี ค่ะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ แบบ แอล อี ดี ค่ะ เรามาดูด้านข้างกันบ้างค่ะ ในส่วนของด้านข้างค่ะ ตัวนี้จะเป็นล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ จะเป็นสีทูโทนแบบนี้ค่ะ ลายสวยมากเลยค่ะ จะเป็นเหมือนลายดอกไม้เลย ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ ซีรีส์ยาง สองสามห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ค่ะ ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกพร้อมช่องระบายความร้อนค่ะ กระจกมองข้างค่ะ ด้านบนจะเป็นสีขาวสีเดียวกันกับตัวรถค่ะ ตรงกลางมาพร้อมกับไฟเลี้ยว ด้านล่างจะเป็นรมดำค่ะ มาพร้อมกับเลนส์วอชค่ะ ด้านล่าง ตัวที่เปิดประตูค่ะ ตัวนี้ค่ะ จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถค่ะ พร้อมกับตัวสัญลักษณ์บอกตัว Smart Entry ค่ะ ด้านข้างค่ะ ตัวกันรอยหรือการด้านกันชนด้านข้างค่ะ ตรงนี้ค่ะ จะเป็นสีดำ ตรงนี้จะเป็นโครเมียมยาวๆแบบนี้ค่ะ ดีไซน์สวยมากเลยค่ะ เรามาดูช่วงล่างด้านหน้ากันค่ะ ช่วงล่างด้านหน้าค่ะ ตัวนี้จะเป็น MacPherson Strut อิสระพร้อมเหล็กกันโคลงค่ะ ช่วงล่างด้านหลังค่ะ ตัวนี้จะเป็น multi-link อิสระพร้อมเหล็กกันโคลงค่ะ ความจุถังน้ำมัน ห้าสิบเจ็ด ลิตรค่ะ ฝั่งของผู้โดยสารด้านหลังค่ะ ตัวเปิดก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถค่ะ เรามาดูในส่วนของถังน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ ตัวนี้ถังน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ จะรองรับแก๊สโซฮอล์ อี สิบ อี ยี่สิบ อี แปดห้า ละค่ะ แล้วก็ตัวค่าออกเทน เก้าสิบเอ็ด ค่ะ เรามาดูล้ออัลลอยด้านหลังค่ะ ก็จะเป็นดีไซน์เดียวกันเลย แบบเดียวกันขนาดล้ออัลลอยก็จะเป็น สิบแปด นิ้วค่ะ ซีรีส์ยาง สองสามห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นดิสเบรกเช่นเดียวกันค่ะ เรามาดูในส่วนของท้ายรถค่ะ ด้านบนจะเป็น shark fin ค่ะ สีเดียวกันกับตัวรถ สปอยเลอร์ด้านหลัง ดีไซน์สวย พร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี ค่ะ ไฟท้ายจะเป็นรูปทรงเหมือนตัว L แบบนี้ค่ะ จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ค่ะ ดีไซน์สวยมากเลย ตัวโลโก้ Honda ตรงกลางค่ะ ตัวฟอนต์ ซี อาร์ วี ด้านนี้จะเป็น เอ ดับเบิลยู ดี ค่ะ ตัวนี้จะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ i-VTEC ตัวกล้องช่วยถอยจอดค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นสีดำ กาดกันชนด้านหลังก็จะเป็นสีดำเหมือนกันค่ะ ด้านล่าง เรามาดูภายในห้องสัมภาระค่ะ ตัวนี้ค่ะ เป็นประตูห้องสัมภาระแบบไฟฟ้าค่ะ เปิดใช้งานได้ง่ายค่ะ สะดวกสบาย พื้นที่วางสัมภาระกว้างขวางค่ะ นั่งลงไปได้เลย กว้างขวางมากเลยค่ะ ด้านล่างตรงนี้จะเป็นยางอะไหล่ค่ะ พร้อมกับแม่แรง ตรงนี้ค่ะ เราสามารถเพิ่มขนาดของห้องสัมภาระได้ค่ะ ขึ้นมาแบบนี้ พับลงไปแบบนี้ได้เลยค่ะ ก็จะหน้าตาแบบนี้เรียบๆ แล้วก็มีตัวที่เกี่ยวของ ตรงนี้ก็จะมีตัวไฟส่องสว่าง ภายภายในห้องสัมภาระตรงนี้ค่ะ มีให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ไฟส่องสว่าง และตัวปุ่มปิดประตูไฟฟ้าห้องสัมภาระด้านหลังค่ะ เราไปรับชมต่อภายในห้องผู้โดยสารแถวที่สองกันค่ะ เราสามารถดันขึ้นมาได้แบบสบายๆเลยค่ะ ดันขึ้นมาเลย ตัวเบาะค่ะ จะเป็นเบาะหนังสีดำดูหรูหราค่ะ ก็นั่งได้สะดวกสบายเหมือนเขาเป็นการนวดเราไปในตัวค่ะ ตัวด้านบนค่ะ จะมีที่จับให้เราสองฝั่งซ้ายขวาค่ะ พร้อมไฟส่องสว่างภายในห้องผู้โดยสารค่ะ ทางด้านนี้ และที่เห็นเป็นกระจกใสแบบนี้ค่ะ จะตัวนี้จะเป็น panoramic sunroof ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นตัวเปิดด้านหน้ากัน Legroom โอเคค่ะ กว้างขวางนั่งได้สะดวกสบายค่ะ Headroom ไม่ติดไม่ชนค่ะ ตัวตรงกลางจะเจอกับช่องปรับอากาศค่ะ จะเป็นเหมือนแอร์ด้านหลังของเรา ตัวช่องเสียบ ยู เอส บี สองจุดค่ะ เป็น สองจุดห้า สองจุดเลย ตัวพิงแขนของเราค่ะ จะเป็นใหญ่ๆแบบนี้เลย ที่วางแขนวางได้สะดวกสบายค่ะ นิ่มๆ เป็น soft touch ตัวนี้ก็สามารถวางแก้วน้ำได้สองช่องค่ะ ปกติจะเป็นยาวๆแบบนี้ แต่นี้เขาจะให้เป็นวางข้างใน เพื่อวางแขนได้สะดวกสบายค่ะ น่าใช้มากเลย ทางด้านข้างค่ะ ตรงฝั่งประตูของผู้โดยสารค่ะ ด้านนี้ ตัวเปิดจะเป็นสีเทาค่ะ ด้านบนจะเป็นลายไม้ เพิ่มความหรูหราภายในห้องผู้โดยสารค่ะ ตรงนี้จะเป็น soft touch ค่ะ หนึ่งจุด สองจุดค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น soft touch เหมือนกัน ตัวกระจกเป็นกระจกไฟฟ้าค่ะ ตรงนี้จะเป็น piano black สีดำ สามารถวางขวดน้ำได้หนึ่งจุดค่ะ ตรงนี้ก็สามารถวางของได้กว้างขวางค่ะ จะมีแบบนี้ทั้งสองบานค่ะ ซ้ายขวา เดี๋ยวเราไปต่อกันทางฝั่งด้านคนขับกันค่ะ เรามารับชมข้อมูลเพิ่มเติมฝั่งด้านคนขับกันต่อค่ะ ด้านนี้ค่ะ ตัวเปิดประตูค่ะ จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ พร้อมกับตัวสัญลักษณ์บอกค่ะ เป็นตัว Smart Entry ค่ะ พร้อมกับช่องเสียบกุญแจค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านบนจะเป็นลายไม้ค่ะ ตัวเปิดจะเป็นสีเทาค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น Memory Seat ค่ะ ลงมาด้านล่างค่ะ จะเจอกับตัวปรับกระจกและพับกระจกแบบไฟฟ้าค่ะ ล็อกรถ ปลดล็อกรถ ตัวล็อกกระจกค่ะ ตัวกระจกค่ะ จะเป็นกระจกไฟฟ้าอัตโนมัติทั้งสี่บานค่ะ ตัวจับเปิดประตูดันประตูตัวนี้จะเป็น soft touch ค่ะ เป็นหนังสีดำ ด้านล่างสามารถวางขวดน้ำได้หนึ่งจุดค่ะ แล้ววางของได้เยอะเลย ล้วงมือเข้าไปได้เลยค่ะ ขึ้นมาด้านบนค่ะ เราจะเจอกับเบาะไฟฟ้าค่ะ ที่ปรับระดับได้ถึงแปดทิศทางค่ะ และที่สำคัญค่ะ มาพร้อมกับตัวด้านหลังค่ะ สี่ทิศทาง สามารถปรับได้เลย แบบนี้ค่ะ ใช้งานได้ง่ายสะดวกสบายค่ะ เบาะเป็นเบาะหนังสีดำค่ะ ด้านข้างค่ะ เราจะเจอกับช่องปรับอากาศค่ะ ตรงนี้คอนโซลตรงนี้ก็จะเป็นลายไม้ ดูเรียบหรูมากเลย จะหรูก็ได้นะ เรียบร้อยดี ตรงนี้ค่ะจะเป็นปุ่ม Engine Start Stop ค่ะ ลงมาจะเจอกับปุ่มปิดการลื่นไถลของรถ และตัวเปิดฝาของห้องสัมภาระด้านหลังค่ะ ลงมาด้านล่างค่ะ จะเจอกับตัวถังน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ ดึงมาแบบนี้ได้เลย และตรงนี้ตัวเปิดห้องเครื่องยนต์ด้านหน้าค่ะ ข้อมูลทางฝั่งด้านคนขับค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมต่อภายในห้องผู้โดยสารค่ะ และตอนนี้ค่ะ เราอยู่ในตัว Honda CR-V ค่ะ เรามาดูเรือนไมล์กันค่ะ หน้าตาเรือนไมล์ค่ะ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอ ที เอฟ ที ค่ะ ขนาดใหญ่แบบนี้เลย กดปุ่มตรงนี้ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาสวยเลย ตัวพวงมาลัยค่ะ ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ ด้านซ้ายก็สามารถรับสายวางสายสั่งการด้วยเสียงค่ะ จากด้านนี้ได้เลย ด้านขวาตัวนี้ก็จะเป็นระบบของ Cruise Control ค่ะ ทางด้านขวามือ ด้านซ้ายค่ะ ตัวนี้จะเป็นก้านปัดน้ำฝนค่ะ ด้านขวาจะเป็นไฟเลี้ยวและระบบไฟในการขับขี่ค่ะ หน้าตาของเขาค่ะ พวงมาลัยแบบสามก้านแบบนี้ เรามาดูในส่วนของหน้าจอสัมผัสค่ะ เป็นหน้าจอสัมผัสแบบนี้ค่ะ สามารถใช้งานได้ง่ายค่ะ มีตัว Home มีระบบนำทางค่ะ ตัวนี้จะมีระบบ Navigator ให้เราค่ะ เข้าแมปแบบนี้ก็ได้ นี่ค่ะ หน้าตาของเขา ไปที่ Home มีตัว Audio โทรศัพท์ การตั้งค่าข้อมูล การเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนค่ะ เข้าไปข้างในก็จะมีแอปพลิเคชันให้เราเล่น มีสิ่งที่เรา bookmark ไว้จากตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะมีตัวแสงไฟส่องสว่าง ตอนกลางคืน หรือตอนกลางวันเราสามารถปรับได้ค่ะ ปรับจากตรงนี้ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นปรับเสียง จากทางด้านนี้แบบนี้ได้ ลงมาค่ะ เราจะเจอกับตัวแอร์อัตโนมัติค่ะ สามารถปรับระดับแยกอิสระค่ะ ปรับอุณหภูมิทั้งสองฝั่งซ้ายขวาได้เลย แยกอิสระได้เลย ตัวปรับระดับพัดลมค่ะ ปรับ ตามแรงลมที่เราต้องการได้เลย เกียร์ตัวนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะ ปุ่มด้านซ้ายจะเป็น Econ Mode ด้านขวาก็จะมีเบรกมือไฟฟ้าค่ะ เบรกโฮ ลงมาด้านล่างค่ะ เราจะเจอกับช่องเสียบ ยู เอส บี หนึ่งจุด สองจุดค่ะ และตรงกลางค่ะ ที่เราเห็นเป็นแสงสีเขียวตรงนี้ค่ะ จะเป็น Wireless Charge ค่ะ สามารถวางโทรศัพท์ชาร์จจากตรงนี้ได้เลย หรือเราไม่ได้ใช้เราสามารถปิดปุ่มจากตรงนี้ได้ค่ะ เถิบมาอีกค่ะ เราจะเจอกับช่องวางแก้วน้ำสองช่องค่ะ หยิบจับได้ถนัดมือมากเลยค่ะ หน้าตากุญแจค่ะ จะเป็นแบบนี้ ด้านหลังค่ะ ที่เท้าแขนก็จะเป็นหนังสีดำค่ะ เป็นซอฟท์ทัชนิ่มๆ กดแล้วเปิดขึ้นมาแบบนี้ จะเจอกับที่วางของสามารถเลื่อนได้ค่ะ วางด้านหลังก็ได้ หรือจะเลื่อนปิดไปด้านหลังได้เลย แบบนี้ ด้านในจะซ่อนตัว power outlet charge ให้อีกหนึ่งจุดค่ะ ด้านใน ถ้าเบาะฝั่งของผู้โดยสารค่ะ ก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าเช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้สามารถปรับได้ถึงสี่ทิศทางค่ะ เบาะเป็นเบาะหนังสีดำ ดีไซน์สวย ตรงนี้ค่ะ ที่เขาทำดีไซน์ออกมาเป็นแบบนี้เพื่อให้เรานั่งได้สะดวกสบาย เหมือนเป็นการนวดไปในตัวค่ะ ตัวกล่องเก็บคู่มือค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบหน่วง เพื่อไม่ให้กระแทกกับหัวเข่าของเราค่ะ ตรงนี้ที่เราเห็นค่ะ ด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นลายไม้ เช่นเดียวกัน เพิ่มความหรูหราภายในห้องผู้โดยสารเลยค่ะ เราจะเจอกับที่บังแดดสองฝั่งซ้ายขวามาพร้อมกับกระจกค่ะ ด้านบนจะเป็นช่องใส่แว่นใส่ของค่ะ ไฟส่องสว่างภายในห้องผู้โดยสารค่ะ และที่สำคัญที่เราบอกไปค่ะ ตัว Panoramic Sunroof ด้านบนค่ะ สามารถเปิดปิดจากตรงนี้ได้เลย สามารถยื่นมือออกไปได้ค่ะ แล้วก็ถ้าเราไม่ต้องการแสงแดดหรือความร้อนส่งถึงภายในห้องผู้โดยสารเราสามารถปิดตรงนี้ได้ค่ะ ปิดทึบแบบนี้ได้เลย และในตัว Honda CR-V คันนี้ค่ะ มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี ค่ะ ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวขณะเข้าโค้งค่ะ ระบบช่วยควบคุมการบังคับพวงมาลัยค่ะ ระบบช่วยการออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชันค่ะ สัญญาณไฟฉุกเฉินอัตโนมัติเมื่อเบรกกระทันหันค่ะ ระบบเพิ่มความคล่องตัวในการขับขี่ค่ะ ข้อมูลคร่าวๆของตัว Honda CR-V คันนี้ค่ะ เราไปรับชมต่อในห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ เรามารับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ ตัวนี้ก็เปิดง่ายค่ะ เปิดฝากระโปรงได้ง่ายๆเลย หน้าตาของเครื่องยนต์ค่ะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน i-VTEC DOHC สี่ สูบแถวเรียง PGM ขีด FI ขนาด สองจุดสี่ ลิตร สองพันสามร้อยห้าสิบหก ซีซี กระบอกสูบคูณระยะช่วงชัก แปดสิบเจ็ดจุดศูนย์ คูณ เก้าสิบเก้าจุดหนึ่ง มิลลิเมตร อัตราส่วนกำลังอัด สิบจุดหนึ่ง ต่อ หนึ่ง กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้า ที่ หกพันสองร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สองร้อยยี่สิบสี่ นิวตันเมตร ที่ สี่พัน รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที มีให้เลือกทั้งขับเคลื่อน สอง ล้อ และขับเคลื่อน สี่ ล้อค่ะ รองรับน้ำมันสูงสุด อี แปดห้า ค่ะ ข้อมูลคร่าวๆค่ะ ของตัว Honda CR-V คันนี้ค่ะ สรุปโดยรวมค่ะของ Honda CR-V คันนี้ค่ะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ ท่านใดสนใจสามารถเข้ามารับชมรถตัวจริงได้ที่โชว์รูมได้เลยค่ะ ขอขอบคุณโชว์รูม เอ ที Honda Automobile สาขาเอกชัยบางบอนที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราได้มาถ่ายทำและรีวิวตัว Honda CR-V คันนี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาในการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องหนูด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ